โอ้ บ่เห็นหยังเลย ตายคักๆบาดนี่ เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ฝนตกแล้วมื้อนี้ก็ได้ เนาะ มาฮอดผดผลกระนำลงบาดนี่ บ่จักลมจักฝนพายุถล่มแล้วพี่น้อง เมืองในลมนะ เอาพอดีทั้งประตูนอ่า เข้ามาหาทั้งน้องคำเพิ่นกำลังมาฮอดเพราะว่าฝนก็นำลงไปซั่นว่าพี่น้องเอ้ย จักสิว่าจังใดพอดีทั้งประตูนก็เลยอันรอก่อนเนาะ อ่ารอก่อนพอดี ฟ้าลงฝนตกบ่ตูนปิดนิดเด้อพี่น้องเด้อถ้าว่าติดต่อมาในช่วงนี้เนาะเดี๋ยวรอให้ฝนหยุดตกก่อนเพราะว่าผ้าห้องผ้าแตก อ่าย่านพี่น้อง ฝนก็นำลงแหละ อ่ามาอีกแล้วพี่น้องเลย โอ้ โอ้โอ้ตกแฮงอะดิ เซ็ต เซ็ต ลมพี่น้องเอ้ยบาดนี่เอา เอา อ๋อลมแฮงอะดิ เฮ็ด ดีแต่ว่าบ่มีต้นไม้ใหญ่พี่น้องเนาะ อ๋อ บ่เห็นหยังเลยบาดนี่แฮงอะดิเป็นจังไดนี่เด้เนาะทางฝั่งไทย อ่าตกคือกันบ่หรือว่าจังใดเนาะพี่น้องคอมเมนต์มาบอกนี่เด้อเนาะ กราบสำบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องสำบายดีเบิดสุผู้สุคนบ่ว่าสิอยู่ในและก็ต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องประธานป้อง channel คือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเด้อเนาะ อ่าผู้ดีทั้งบ่ตุนสิเข้ามา อ่า หาทั้งชาวค่ำเพิ่นคือจังว่ามื้อนี้ว่าซั่นเห็นทั้งลุงเฮิมเพิ่น อ่านัด นัดกันว่า อ่าสิเตรียมเคลื่อนย้ายกระตูบว่าซั่นแต่ว่าคงสิบ่ทันแหละบ่ตูนว่าเพราะว่า มีทั้งผู้ใหญ่ใจดีทั้งลุงเฮิมเนาะที่เพิ่นอ่า ให้ทางลุงเฮิมเป็นสะพานบุญให้ แล้วบัดนี้ล่ะสิเฮ็ดเฮือนเฮ็ดชานใหม่ให้น้องเพิ่นนี่ล่ะพี่น้องแล้วบัดนี้ล่ะสิเคลื่อนย้ายกระตูบตัวเก่านั่นออก อ่าเคลื่อนย้ายกระตูบตัวเก่าออกแล้วสิเอารถ ฟอร์ด หรือว่ารถ อ่าแทรกเตอร์นี่ปรับหน้าดินอ่าก็คือเห็นกันทั่วไปนั่นแหละพี่น้อง อ่าตกแต่งหน้าดิน ให้มันเพียงแล้วก็จงค่อย อ่าตั้งเฮือนใหม่ อ่าเพราะฉะนั้นแล้วนี่พื้นที่อยู่หมองนี้ อ่ามันก็ มีจำกัดมีอยู่หม่องเดียวนี่นะพี่น้องเพราะฉะนั้นแล้วแหละสิเคลื่อนย้ายอ่ากระตูบตัวนี้ออกกระตูบตัวเฮือนเฮือนตัวเราอยู่นี่ อ่าเอาออกไว้ มุมใดมุมหนึ่งสิไว้มุมตรงเครื่องโหลเฮือนอ่าน้องนางบอหรือสิว่าไว้อยู่มุมนี้ก็ได้พี่น้องแต่ว่ามัน มื้อนี้นี่คงสิ บ่ได้ละมื้อนี้ ฝนก็นำลงละบัดนี้ ตกแห้งก็ดีพี่น้อง สุดๆแล้ว เอาจับกล้องให้เบิ่งอีกเทื่อนึงอยู่ในรถได้นี่พี่น้องเอ้ย โอ้ บ่เห็นหยังเลย ตายก็คักบาดนี่ ว่าตูนพี่น้องเอ้ยลงคลิปเมื่อวานนี่ขอโทษขออภัยหลายๆ อ่า ลงคลิปเมื่อวานนี่ ว่าตูนแวะ อ่าแวะกลับไปหาทั้งน้องวายเพิ่นเนาะเมื่อวานนี่ อ่าหลังจากที่แวะกลับไปหาทั้งมาตูนก็ถ่ายคงถ่ายคลิป แล้วเรียบร้อย อ่ามาอัปเดตลงให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับชมกัน อ่าบัดพอลงไปแล้ว อ่าบ่ฮู้ว่ามันไปผิด แบบใดล่ะพี่น้องผิดกฎของ ชุมชนของ YouTube ของเพิ่นบ่ อ่าผู้ดีนำออกซ้ำ สีแรงจึงครึ่งอยู่เนาะ จักสิว่าจังใดพี่น้องเอ้ยทั้งบ่ตูนก็ได้แวะเข้าไปหา อ่าถ่ายบ่ตูน อ่าก็ว่าเบิ่งดีอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่ฮู้ว่าผิดอีหยังของเพิ่น บ่เข้าใจคือกันเนาะอ่า YouTube ว่าซั่นซะเนาะ อ่ากฎเกณฑ์เพิ่นนี่ก็หลายแฮงพี่น้องเอ้ย เฮ็ดหยังก็ค่อยระวังยากแท้ๆเนาะเอาเดี๋ยวทั้งบ่ตูนสิ อ่ารอให้ฝนหยุด ตกก่อนหรือว่าฝนเช้าตก แล้วทางบ่ตูนสิ ลงไปหาทางน้องคำเพิ่นก่อนเนาะ อ่าเป็นจังใดเป็นตาสิได้เคลื่อนง่ายอยู่บ่มื้อนี้ถ้าว่าบ่ได้แล้วก็แม่น อ่าเอาเป็น มือใหม่เท่านั้นแหละพี่น้องเอ้ยโอ้ยตาก็ตุบๆเลยเด้อพี่น้องเด้อเนาะ อ่าพร้อมกับบรรยากาศนี่แหละคือสิเป็นไข้เป็นหนาวนี่พี่น้องทางบ่ตูนก็ได้ เมื่อวานนี่ฮ้อนมื้อนี้ฝนตกนั่นน่ะก็มื้อนี้โอ้สภาพปรับน้ำจนสิบ่ทันแหละ อ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวฝนหยุดตกแล้วจังว่ากันอีกเทื่อนึงเนาะเดี๋ยวจังค่อยลงไปหาน้องเพิ่นนำกัน ดีใจนำน้องเพิ่นหลายๆเด้อเนาะ อ่าโต เช้าแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ว่าบาทนี่ ปัญหามันนั่นสิออกได้บ่แค่นั้นแหละ โอ้ย เออเตรียมบ่เฮ้ยหมู่คู่เตรียมอยู่รถ เตรียมอยู่รถรถ ปาดโต เบิ่งแหน่ตกเข้าเดียวหนึงพี่น้องเอ้ย โดยสำบายดีบ่าวใด
หน่อยก่อน นั่นก็หากินข้าวกันข่อยบัด
ฮะ
หากินข้าวกันหิว
หิวเลย
หิวแล้ว
ใจบ่ชวนข่อยนะบ่
บ่แล้วอย่าบ่าจะกินนะ
ยังชวนนี้เห็นว่ากะ
ฮะ บ่นะชื่อมาหน่อยเดียวนะ
เว้าเว้าแบบซี่ก็แม่นบ่ให้กันกินแหละนี่เนาะ ตายหรอกเห็นว่ากะ
เอาก็ไปกินน้ำกันก็ซื้อมาหลายอย่างอยู่นี่
อ่า เออฉันบ่เออเว้าฉันก็ใครอยู่พอมีเหือมีแฮงนี่
โดย
นี่เนาะหมู่เว้าปฏิเสธแหละ อาโก้ยเมื่อยนำเด้
แต่ว่าข่อยว่าซำนี้เจ้าก็ยังสิกินน้ำอยู่บ่ซะ
มันก็สิยาแล้วบาดที่แรกก็ว่าสิกินอยู่เว้าแล้วยาแล้วบาดนี้ <laughs> โอ้ผลก็นำลงมาพี่น้องเอ้ย
ซื้อมากินน้ำกันนี่แหละพี่น้องเลย
โดยเว้าหยอกนัวหัวม่วนกันอ่าปอตุน
แฟนเตอร์มาบัดนี้
เอ้าว่าเตรียมสิปรับหน้าดินนะ ก็สิว่านั่นนะ เอาเดี๋ยวย่างเบิ่งน้ำกันบ่ตูนขี้งอเลยพี่น้องเอ้ยอยู่ในนี่โอ้ยผลเด้อหม่องเฮือนอ่าประตูปืนแก๊ป หมุนอยู่บนหม่องนั่นนะ พอแห้งพี่น้อง ไปเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งน้ำกันโอ้ยมันยังตัดแล้วบ่ อ้าวอย่าไปตัดมัน บ่พาเฮ็ดมันละ
บ่ตายบ่
บ่ บ่ตัดมันยังน่ะคือบ่
ตัดมันจะตัด
บ่ตัดบ่ตัดก็อย่า
พูดเอาเอาจกให้มันขุดนี่
แม่น
พูดแล้วมาแก้ยังมันเย็นนั่น
มันมันบ่เหี่ยวบ่
บ่บ่บ่ตายง่ายแม่ง
เอ อ
ได้อยู่ดอกได้อยู่ดอกมักนัด
โดยโดย เออเออคำว่ามัน
พด
บ่เหี่ยวบ่ตายก็
บ่บ่ตายดอก
เอาก้นเราเป็นตอก็ได้
เออก้นน่ะต่อไปปลูกรถ ใช้มือไรน่ะอ้าย อันว่าอันนั้นเพิ่นอันนั้นน่ะสบายดีล่ะ
เจ้าเจ้าเจ้า
สบายดีเด้อเด้ออันเพิ่นมา อ่าปรับหน้าดงหน้าดินนั่นหรือว่าเปลี่ยนกระตูบนี่ออกก่อนบ่
แม่น่ะยายนี่ก่อน
ย้ายไปไว้มุมใดน่ะ
เฮ้ยสิหามมันนี่คือ
แต่แต่เฮานี่นะ
บ่ช่วงสินักอยู่บ่สี่คนนี่นะ
แถวเฮานี่
มันนักบ่ได้ดอก
บ่นักบ่
ฮะ
เออ
สิหามไปตั้งใช้บัดนี้นะ
ตั้งในหันก่อน
เออเอาขึ้นปลายบิ๊กพุ่นกัน
ขึ้น
เอาขึ้นหันก็ได้
เออ
เออ
บ่เนาะคือย่านอยู่เด้บ่บุญเด้เห็นว่าก็ได้
ได้ด้วยบ่ได้หนักบ่ได้ดอก
เออต้องได้ขุดก่อนแน่น่ะเนาะ
ตัดเอา
แต่ว่าแต่ว่ามันต้องเอา
ตัดเสาเนาะ
ตัดบ่
เออตัดเสา
ตัดตัดแบบตั้งเหรอบ่
แม่น
โอ้
เออใส่
ตัดเอา
ใส่สูตรนี้เลย
เอาตะปูเขาตตอกเลย
โดยโอ้แต่แต่กะบ่ได้หัวบ่ หัวอยู่บ่
สบายดีแล้วล่ะเด้อสบายดี
สบายดีสบายดี
อ่า
อ่า
เฮ็ดเอาไดเฮ้ยบาดนี่
มีแต่มั่งตัวนี้หั่นแหละ
ฮะ
เออมีแต่ม้างตัวนี้ก่อน
เออมีแต่มั่งตัวนี้แหละ
ม้างม้างโซนกระเทิบออกนี่บ่
โดยจังเฮาย่อได้
แล้ว แล้วจังค่อยตัดยกตัวนั้นออกเนาะ
บ่ได้
บ่ได้
ไปบ่ได้ตัวนี้
มันมัน
มันสิคัดกันเด้
มันคัดกันถ้ามามีแต่ตัวนี้นะสี่สามสี่คนก็ได้
อ่า แม่น
น้อยคักกะลีโลเนาะมันว่ามากของเนาะ
ตะเหมาะอยู่ติ
โอ้กระท่อมมองฟาง
เสียมอยู่ปุ่น
กลางทุ่งนาที่จะตาย
ได้ตัวเจ้ากันเนาะ <laughs> เป็นเพลงช่วยเป็นเพลงช่วยว่าเดี๋ยวโอ้ย
เอ้านี่ก็แม่นี่ได้นี่เนาะเบิ่งกว่านี่
อ่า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 โอ้คักลีใหม่แล้วเนาะ
เนาะ เออ
อ๋อหมูคนไหนมันเล่นน้ำ
สบายดี
<laughs> โดย
ปลาบกปลาบืนขึ้นมาเคยมีบ่
อันนี้คนแต่ว่านี่บ่นี่เช้านี่
อืมเบิ่งทางพี่กันเนาะ
เช้านี่เลย
หัวบ่เลยยิวยิวยาวยิวยาวอยู่
เดิมเลย
คักแน่ดินี่ หัวก็หัวถึงหม่องอันนี้เนาะ
พูดถึงหมอวะ
หัวบ่ถึงหม่องจูไผอะนะ
หมอจูไฟแล้ว
แม่น
หัวมึง
เปียกเบิดเลยว่ามึงนี่
โดย
เอ้
อันนี้เด้อ
อคักแน่ดินี่
เนาะ
น่ะใจมันนั่นยังไงเนาะ จักแขมันอยู่ได้ไดพี่น้องเอ้ย
เนี่ยต้องงัดตัวนี้แล้วนี่
โอ้โห กลางคืนยังใครอยู่ได้เนาะพอได้อัน
โดย
อ่าแผาจับกบจับเขียดแน่ตกก็ได้ตกยามกลางเว้นนี่ก็บ่ปานใดเด้อเนาะ
เบิ่งคนสิไปจับยก
น้อย
ฮะ
จับกบจับเขียดเป็น
บ้าเป็นอยู่บ่น้อง ได้อยู่บ่
ได้
ได้อยู่เนาะ
โดย
น้องนางเนี่ยเคยอยู่บ่ล่ะ เคยอยู่เนาะ เออยันว่า
เอาไม้เอาไม้มาตี
เฮ้ยเบิ่งแน่น้องเพิ่นก็ได้
นี่
หนึ่งบวกหนึ่งเป็น
เดินโซนนี้ไปเนาะ
สอง
ตัวนี้เอา
เออสองบวกสองเป็น
สี่
นี่สี่บวกสี่เป็น สี่บวกสี่เป็น
แปด
ได้ป่ะ
เออโอ้เก่งเว้ย
ลงไหมครับ
เนาะจะเรียนอยู่ปใดก็จะว่านะ
ปหนึ่ง
เอ ออยู่ปหนึ่ง เฮ็ดบาทนี้
ไป
งัดได้ไหม
โอเค เอา ฝนตกก็บ่ได้หยุดนี่เนาะ <laughs>
มื้อนี้สิตกอีกอยู่นะ
เอาข่อยว่าเบิดมือดีแท้ อากาศสภาพเพิ่นเป็นนั่นนี่เบิ่งนี่ อ่า
อันนั้นน่ะง่ายไปว่า
โอ้มึงนี่ เอาสบายดีบ่ได้ อ่า
อืม
พี่น้อง
กะเกียมไว้
ปั๊บนี่มันไข่ฮอดพี่เลยเนาะ
โดย
ใช้อันว่าว่าขอโทษนะอันดินเจ้าอยู่หม่องใดฮอดใช้ข่อยยังบ่ฮู้เด้
แต่ ลงไปพุ่นเนี่ย
ผัดอันจากนี้เนาะ
บ่
โดย
จากจากใช้หลักแลนมานี่
ถือออกแล้ว เพาะเยอะนี่กันเนาะ
หม่องนี้
โดยแถว
แถว
ลุงต้นมิกนี่ด้วยจ้ะ
หยุดไอ้ก้อนเป็นเนี้ย
นี่รถแถวนี้
ยันไอ้ คน
อ๋อนี่
โดย
ลงไปหั่น
โดย
แล้วก็ มามุมนี้ลงไปนี่บ่
โดย
ฮอดฮอดวังหมู่พุ
ไป
อ๋อ ใช้ งัดเลย
งัดแล้ว
<laughs> ป้าโธ่ ตั้งเทื่อตั้งเทื่อมันล้มมานี่มันสิบ่เรียบร้อยจะบ่เฮ้ย อุ้มขึ้นไปนี่ป้าโธ่ พอแห้งแล้วน่ะ
ตกก่อนเข้าไปในก่อนฝนตก
ฮะ เนาะเอาไว้ชนไว้ชนผลก่อนนะ เออ
กำลังสิอุ้มไปกำลังสิโจมมาโดด เพลงมาหันบ่มีสัตว์มองสินอนบ่แรงฮะ
เอาโก้ยเรียบร้อยแล้วน่ะ อ่านมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยบาทนี่พลก็ได้
หาหมองปุ๊บก่อนค่อย
ตายตายบาทนี่โอ้ย ตายคักคัก อ่าตัว เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน อืม โทรศัพท์เป็นกันน้ำเล่นน่ะ เออกันน้ำได้เอ้ย กันน้ำออกหรอกวะ
บริการน้ำเข้าบ่
<laughs> เว้นเออเขาได้เข้าแล้วก็เว้นออกบ่ได้แล้วน้ำก็ได้ <laughs> เอาพี่น้องเฮ็ดได้บาทนี่ เออคือคือเราน่ะ
หนาววะโต๊ะ
บ่อันพวกพวกเครื่องพวกหยังมันบ่เปียกบ่นี่
เรียกหมดเลยลูก
เรียกแล้วพลิกพายแล้วนะ
ฮะ อ๋อ
อย่าบอกได้ว่าเอาเข่าเอาไว้นี่
เนาะ เกลือได้เนาะบ่บุญเนาะ
เกลือบ่เอาเข่าได้นี่นะ
เข้าบ่
นี่ เออว่าเรามัดไว้แล้วปุ๊บไว้นี่
อ๋อพวกนี่
อืม เนาะ
อันนี้น้ำเน้นี่
นี่เราคุ้มไว้ ง่ายมีเช้านี่เด้
เออ
ง่ายบัดฝนตกพี่น้องเลยเนาะโชคดีปานใดมื้อนี้
แม่น บ่คอยว่าปักลุ่มชุ่มเย็นอยู่เด้
อืม มันก็นับมื้อแล้วเนาะ
นับมือแล้ว
อ่าเดือนห้า
เดือนหกเลยเด้เดือนห้าเดือนหกเลย
หัวคือในนางไงอยู่นี่นางไงฝนน่ะ
บ่ได้เหลือ ดีแล้วก็ยังว่าบ่ได้งัดเอาอีกนะ
กระ กระต๊อบน้อยแม่ตู้เพิ่นนี่ยังดีกว่า หลังคาเฮือนน้องไส้เลยพี่น้องบ่เห็นหัวนี่
อืม
อ้าวว้าวดีเลย
ว้าวดีบ่
เอ้าดีนี่
ว่าดี
เป็นบ่
ว่าขอโทษน้ำเข่าน้ำในกว่าซะ
มามามา
เนาะมาไม่ออกมาพี่มาอยู่พี่
ดีนี่
เออ
ขนาด
เออ เอา
ขนาดแม่ตู้เพิ่นมงนี่ก็ยังบ่มยังบ่หัวนี่
เออพอแล้วพอแล้วเออ
บ่พอได้ข่อยได้ เอาดีได้
โอ้ย เออ
บ่ยังบ่ได้จบได้บ่ตูนเลย
บ่
น้อย
ตายพอได้เนาะ
โทร โทรหาแล้วบ่ตูนเลยโทรหาเพิ่นแล้วเพิ่นว่าสินั่นก่อนแหละสมอยเลย
เจ้า ที่ยัง
เพิ่นว่าสิถามไอ้หมู่ก่อนเพิ่นมา แล้วบ่สมอยเลยบ่ติดต่อมาเลยพี่น้อง
อืม ช่างพงกันบ่
แม่น
อ๋อโดยโดยสำบายดีลุงหนวด เออ
คือ คือสิบ่ได้ดอก
โดย
น้อย
เอาแล้วก็เบิ่งไปนำกันอีกเทื่อนึงเนาะเรียบร้อย
เรียบร้อยพี่น้องเลย
เรียบร้อยเออ
<laughs> เรียบร้อย
สต็อกบ่ได้
ฮะสต็อกบ่ได้
เปียกน้ำ
โอ้ยพี่น้องเอาเดี๋ยวถ้าเบิ่งนำกันพี่น้องให้รอให้ฟ้าให้ฝนนั้น
เปียกน้ำ อ่า เลย ชอบเป็นน้ำน้ำเข้าบ่
อ่ามันหยุดมันหยุดตกก่อนแล้วจังคอยอ่าโยกคอยย้ายออกกระตูบนี่ก็ได้ต้องได้งัดตัวนี้ออกก่อนแล้วจังค่อยอ่าตัดเสาเนาะตึกใจหมูอยู่ดอกอันนี้
โอ้เผื่อรอเผื่อหยังกะข่อยหิวข้าวได้ข่อยตอนนี้นะมา
อ่าหิวก็กินเท่านั้นแหละซะ
หมูมาดิดน้ำพุ่น
กินข้าวแล้วกัน
กินข้าวก่อนเนาะเข้ามาเนี่ยนะ
กินข้าว
หมูหมูป่าบ่ดิ
หาหมองกินข้าวนะ
อืม
บ่นึกว่าหมูป่า บ่ตัวนั้นจะคล้ายหมูป่าเลยหมูหมูตัวนั้น
หมู หมูตัวน้อยบ่
บ่ตัวใหญ่
เจ้าก็อยากบ่
จูไผขึ้นละ
อย่างนั้นเนาะ
มาใช่ไหม
พื้นเปียกเบิดว่าติ
เออ
เอ้ยแล้วกันบาดนี้
พอดีพี่น้องเลยซื้อข้าว
บ่ค่อยเบิ่งคักแล้วมื้อนี้
ข้าวเช้าได้นี่
ถ้าปราบใดที่ผลยังบ่หยุดนี่ เฮาว่าสิได้ติดกันอยู่นี่
สิได้สิได้
อืม
สิได้อยู่นี่ละ
เอาอลีได้
ขนาด ขนาดย่างตัวนี้ยังติดตีนเลยสิ
เอ้เจ้าเบิ่งรถนะตอนนี้ ขี้ง้อทางออกนั่น เรียบร้อยรถ
เขาออกมือน่ะเนาะประตูเนาะ
บ่หวาดเจียวซ้ำ
บ่
กับ
บ่ได้ไปตาม
มามามา
พวกมาไล่ที่ฮาหมุนจังนี้
เออ
มีแต่สิเจือดลงคลองอย่างเดียวพี่น้องเลย
สลับลงหันกันเรียบร้อยแล้วแหละ
หลายคนบ่ได้ไปขี่รถเข้าไปอันว่าไม่ไปไม่รถจักรไปเอาเงินให้ไปหาซื้อไก่มาต้มหมูนะอีเชฟโปนไป
ห่าน
ต้มยังนะ
เว้าเว้าดีบ่
ไม่ได้
ออกมาได้ข่อยเชื่อแล้วมื้อนี้นะ
ต้มยังอะนะ
ต้มหมูเลย
เห็นนะเห็นบ่ฮะ
<laughs> ต้มหมู
เห็นนะ
เราจะขายบ่
บ่หมู
แซ่บยังไง
หมูหันบ่
หมู
หมูหัน
โอ้ยเราย่างกายมากเหรอ
สบายดี
ทั้งอ้ายแล้วข่อยเสนอไปซื้อไก่เชฟโปนนะว่าบ่เฒ่าบ่เฒ่าเฮือนข้างๆนี่แล้วว่า เอาสิขายไปซั่นว่า
ขายไก่บ่
ขายไก่เอ้ามาพอขึ้นมาปั๊บทีเขาต้อง
บ่าวทั้งทั้ง ทั้งบ่าวทั้งบ่าวบุญมันจะกินหมูหัน
อืม
โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย
สบายดี
ว่าหยอกเด้อพี่น้อง
ไปถามมึงด้วยไปถามด้วย
เออเว้าหยอกก็ซื่อดอกเว้านัวหัวม่วนเด้อ
ว่าหยอกว่าหยอกพี่น้อง
เอากินข้าว
เนาะ
เอาบ่ได้บ่หยอกนะเขาบ่ได้บ่หยอกนะ
กินข้าว
หมูหันนะ
หมูหันนะโอ้ยอม อันนี้เพราะว่าเขาเขาสิมาจ้างรถมาปั๊บทีเดี๋ยวเขาต้องหา
เออ
อัน
ได้กินให้เพิ่นกิน
ใช้
อ๋อเปียกเบิดอะน่ะมึงนี่
มี มีถ้วยบ่
มึงนี่
นี่นี่
มันหัวบ่นี่
แต่อยาก
น้องคำ มันหัวบ่นี่น้อง
โดยโดยโดย
มันหัวหรือมันสาดเข้าอันนี้น่ะ
สวัสดีเด้อ
เรียบร้อยแล้ว เอาบ่ตุงบ่ได้ใส่ไม้ดอกพี่น้องเอ้ย
ถ้าเพิ่นขายเอามาเลยเด้อ
เนาะ ยังอะน่ะ
ถ้าเพิ่นขายเอามาโลด
ยอดออกบ่ โอ้ยเนาะ
ถ้าเพิ่นขายเอามาโลดเดี๋ยวเอาเงินไปจ่ายเพิ่น
มามามา
เออ
กินข้าวกินข้าว กินข้าวน้ำกันกินข้าวน้ำกัน
บ่น้องมัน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 หัวบ่
ใช่
มามากิน
เอาคือเห็นมันเปียกอยู่ดอกมันสาดเข้าบ่
โดย
ไอ้หัวไหน
ดูว่าได้ ฮะ
ใช่เลย
หัวไหนนี่น่ะ
หัวได้ผมเปียกบ่ได้หัวไปตอนนี้
เอ่ อนั่นโอ้
ในห้างก็หัว
แม่นบ่นี่น้อง
โดยหัวแต่มองเดียวนะ
นี่นี่เนาะ อันนี้ได้
โดย
นี่ได้
แกะได้แกะได้
เปียกเบิดเลยแหละมึงนี่
ซื้อเนาะ
เฮ็ดจะได้
เดี๋ยวลูกหลานกินยากครับ
บ่แล้วมีอยู่หั่นน่ะ
เอาลูกหลานกินมายากแล้วผู้เฒ่าคือเขากินยาก
บ่มีเขี้ยวบ่
ยันแต่ผู้เฒ่าได้กินเนี่ย
บ่มีเขี้ยว
เออ
ยำบ่ได้
นั่นดูดีเนาะ
มกยังเฮ้ยมกปลาบ่
สบายดีเด้อน้องดูดี้
มุกไอ หยัง
หือ
เลย
อืม
เอากินแม่นี่ ลูกหลานก็อยากพอลูกหลานได้บ่นี่
เอาไหม แกะแม่มุกน่ะแกะมุกกันกว่า
เบิ่งสิค่อยเดี๋ยวค่อยซีมเบิ่งให้
ไปชิมน่ะ
ชิมหน่อยบ่แซ่บอยู่บ่
อืมเดี๋ยวค่อยซีมเบิ่งให้อันนี้เป็นกึ่นไก่
หน่อย
หรือว่าไตไก่เนาะ
มามามา
อ่าสมัยแต่ก่อนนั่นช่วงบ่ตูนเฮียนน่ะ
น้องนาง เอาลูกมากินข้าวน้ำกันมา
เข้านะมีเข้าบ่
ผู้เฒ่าเพิ่นสิมักเว้า
เอาออกก็เป็นยังไงตุกน้ำ
ม่วยกินอันตัวนี้น่ะ มันลือมันมึนเพิ่นว่ากินไตก็รับกินตับก็ลืมเพิ่นว่าเฮียนหนังสือบ่ติดเพิ่นว่า
นะ
แค่ผู้เฒ่าตัวกิน
อ่า แท้ๆเพิ่นจะกินหั่นน่ะบัดนี้นี่บ่ได้แล้วบาดนี้
เด็ดดิ
มันแซ่บเด้
ยืนอยู่ทางนั้นน้ำก็ได้
ของมันแซ่บน่ะผู้เฒ่าเพิ่นสิว่าก็เดี๋ยวนั้น
ก็บ่อยากออกแล้วทางนั้น
ออกไปแล้วมัน
โดย
อืม เอาว่าแล้วก็
ฝนตกเนาะเพิ่นอาจจะมาแต่
ไปบ่เป็นเลยบัดนี้
อืม
โรงเรียนเนาะแม่นบ่เนาะ
แม่น
มาแต่โรงเรียนเมื่อกี้น่ะ
เปิดแม่ลูกหลานทิพเข่าเอาแม่
พี่น้อง
มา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 
กินกินกินไหมลูก
มี มีแต่ว่าเบิ่งไปนำกันเนาะ ว่าผลมันสิหยุดบ่หรือว่าจังใด
แต่ว่าคอยว่าคอยเชื่อเลยว่ารถเขาออกมาได้บลูนนี่น่ะเฮือนคำนี่ก็พอแห้งเลยเดี๋ยวนี้นะ
บ่ได้แหละเบิ่งคักแล้ว เออ
ฝนตกสำนี่นะพอดีเนี้ยสำนี่นะ
ขึ้นนี่ติ
มาเลยมาเลยกินข้าวพี่น้อง
แล้วบุญเนาะ
เอาเดี๋ยวทั้งหมดตูนก็สิได้
เด้อ
จะได้คอยเสียไปบุญออกก่อน
อ่าลำลาแล้วจบคลิปก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะโดยโดยล่ะขอโทษ
แค่น่ะ
อ่า
พุดเลยบ่น่ะ
ไปได้บัดนี้เด้อหมู่คู่
ได้เลย
ฮะ
กล้วย
บ่ได้ค่อยก็หิวข้าวเลย <laughs> เนาะอยู่ดีมีแฮงเด้อ
มามา กินข้าวกินข้าวเอาไว้
สบายดีเด้อสบายดีเบิดทุกคนไปบัดนี้อ่าน้องมาแม่กินข้าวนำกันไว้ล่ะไหม
แค่น่ะ กินแล้วบ่
มาแม่นั่นน้องนั่ง
มาเด้อไอ้เด้อกินข้าวกินข้าว
กินข้าวล่ะ
โจ้
มาแม่ตุ้ย
กินข้าวกินข้าว
อ่ะพี่น้องเอ้ยก็รอเบิ่งสภาพอากาศเพิ่นเนาะว่าสิเป็นจังใดแน่อ่าฝนฟ้าอากาศสิเช้าตกบ่หรือว่าจังใดถ้าว่าหยุดตกแล้วก็สิได้ขับเคลื่อนอ่าย้ายกระตูบนี่แหละเนาะลงไป อ่าอีกไว้หมองนึงแล้วก็สิได้ปรับหน้าดินหน้าดอนเอาทั้งเบิดทั้งมวลก็ดีอกดีใจน้ำทั้งน้องเพิ่นหลายๆที่มีผู้รักผู้ใหญ่มองเห็นเนาะอ่า ชดชอยมาพี่น้องเอ้ยดีใจน้ำหลายๆขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อให้ได้บุญหลายๆได้เด้อเนาะทางบ่ตุนก็บ่ได้มีดอกในส่วนสมทบมาในครั้งนี้เนาะ เอาขอบบุญขอบคุณหลายๆอยู่ดีมีแฮงพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่ตุนจบลงเพียงแค่นี้ก่อนอยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้องเด้อสำบายดี